เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม Facebook เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ตลอดทั้งกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่อง สิ่งล่อตาล่อใจ มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีเป็นข้อคิดสะกิดใจเพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ สิ่งล่อตาล่อใจ ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาล้วนเป็นเครื่องวัดใจ เป็นแบบทดสอบประเมินว่าเรานั้นเข้มแข็งแค่ไหนและเหมาะสมเพียงไรที่จะเลื่อนขั้นเพื่อบรรลุมรรคผลและพระนิพพาน สิ่งล่อตาสิ่งลวงใจกิเลสที่ต้องละเราละได้หรือยัง กินกามเกียรติยังมีอยู่อีกมากหรือเปล่าที่เรายังละไม่ได้ อาทิเช่นมีใครพูดอะไรหน่อยที่ไม่เข้าหูก็เคืองบ้างน้อยใจบ้าง แบบนี้ก็แปลว่าเรายังคงยึดมั่นถือมั่นมีตัวกูของกูมีอัตตาตัวตนหลงเหลืออยู่อีกมาก บททดสอบเหมือนเทรนเนอร์ประจำตัวผู้ที่คอยฝึกสอนเราอยู่เสมอเมื่อมีใครทำร้ายเราด้วยคำพูดหรือด้วยการกระทำเราต้องฝึกหักห้ามใจกับสิ่งที่เราไม่ชอบและให้อภัย ให้คิดเสียว่าเรานั้นสู้กับกิเลสของตนเองเหมือนนักมวยถ้าไม่ได้ขึ้นสังเวียนชกแล้วเมื่อไรเราจะได้เลื่อนไฟหรือได้สวมเข็มขัดของผู้ชนะเหมือนนักบินอวกาศมัวแต่ฝึกอยู่บนภาคพื้นดินไม่เคยได้ขับยานขึ้นสู่อวกาศแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าในสถานการณ์ที่คับขันนั้นเราจะเก่งจะมีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาและพาตนเองรวมทั้งผู้อื่นให้อยู่รอดปลอดภัย ให้คิดเสียว่ามีผู้ที่คอยส่งข้อสอบให้กับเราเพื่อประเมินผลว่าเรานั้นอยู่ในระดับใด เพราะเมื่อฝึกปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆถ้าไม่มีบททดสอบมาคอยวัดผล แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรานั้นยังฝึกฝนอีกมากน้อยเพียงไร อุปสรรคและปัญหาทุกอย่างที่ผ่านล้วนมาเป็นบททดสอบเพื่อให้เราได้ก้าวข้ามผ่านไป เมื่อเราพิชิตกิเลสตัณหาที่ลวงตาลวงใจเราได้ เมื่อนั้นอินทรีย์บารมีของเราก็จะเก่งกล้าขึ้น เริ่มเป็นอิสระจากเครื่องผูกมัดทั้งปวง และเราก็จะสามารถช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้แต่ถ้าไม่มีบททดสอบมาวัดผลแล้วเราจะเลื่อนขั้นได้อย่างไร ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สร้างและพระเตปัญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิก YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดี หมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก็น่าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญขอเจริญพร